สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนวัดรวกนะครับบางบำรุนะครับซอยจรัญห้าสิบเจ็ดนะครับวันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมนะครับกิจกรรมดีๆของวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครนะครับกับกิจกรรมเฉลิมวันแม่นะครับสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามบรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรไปครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้างานนะครับกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโครงการ Fix It Center นะครับของวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเข้าไปข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเชิญครับผม สำหรับบูธแรกนะครับที่ผมพามาชมกันวันนี้นะครับเป็นบูธนะครับบริการเสริมสวยตัดผมสตรีนะครับเข้าไปดูกันดีกว่าว่าข้างในบูธมีอะไรบ้างเชิญครับผม นะครับภายในบูธนะครับก็จะประกอบด้วยนะครับการบริการให้การเสริมสวยนะครับกับ สุภาพสตรีนะครับสำหรับประชาชนโดยรอบนะครับโดยวันนี้มีคุณครูเรนูนะครับ นำแนะนำนักเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะครับมาออกให้บริการแก่ประชาชนโดยทั่วไปครับผม ครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณครูเรนูนะครับคุณครูเป็นคุณครูประจำแผนกวิชาเสริมสวยนะครับวันนี้นะครับผมจะสัมภาษณ์คุณครูว่ามีอะไรมาบริการประชาชนบ้างสวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะ
ครับ ครูครับวันนี้มีอะไรมาบริการประชาชนในวันนี้บ้างครับ
อ่ามีตัดผมนะคะซอยผมนะคะ ไดหนีบ
ตัดผมตัดผมใจหนีบ
อ่า
นะครับคุณครูครับอันนี้คือเป็นนักเรียนของครูหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะเป็นนักเรียนที่กำลังเรียนรุ่นปัจจุบัน
อืมวันนี้นะครับขอบคุณครูมากครับ เดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันเลยครับไปครับตอนนี้อีกบูธหนึ่งที่ผมนำมาเยี่ยมชมนะครับก็คือการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับวันนี้ผมยืนอยู่กับคุณครูวุฒิชัยสวัสดีครับครู ครับครูครับวันนี้มาบริการอะไรประชาชนบ้างครับ
ก็มีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็บำรุงรักษารถจักรยานยนต์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็มีประชาชนก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็พอสมควรอยู่ตอนนี้
อื
นะครับ
อันนี้คือ นักเรียนปวชหนึ่งปวชสอง
ครับปวชหนึ่งปวชสอง
อ๋อนะครับปกติ
ที่เรียนอยู่
ครับปกติเรามีกิจกรรมอย่างนี้ทุกปี
ทุกปีครับทุกปีมีงานสำคัญอะไรก็จะมี
นะครับทุกปี อ๋อนะครับวันนี้ก็คือในส่วนของการบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับวันนี้ขอบคุณมากครับโก ไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมบูธต่อไปเชิญครับ อีกหนึ่งบูธนะครับที่พามาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้ก็คือในส่วนของการซ่อมมุ้งลวดนะครับ วันนี้ผมอยู่กับครูพิชิตนะครับสวัสดีครับครูสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็มาเปลี่ยนมุ้งลวดนะครับ ให้ประชาชนนะครับ แล้วก็ซ่อมโคมที่มันหักมันผุก็มีการซ่อมให้เปลี่ยนเป็นผ้าใบแบบไฟเบอร์อันใหม่นะครับ เปลี่ยน
ซ่อมได้ถึงหักซ่อมได้
ก็ได้ครับ ถ้าไม่มากเกินไปครับ
ไม่มากเกินไปนะครับ นอกจาก นี้ การซ่อมมุ้งลวดเนี่ยเรามีสอนในวิทยาลัยไหมครับ
ก็จะมีในส่วนของวิชาชีพระยะสั้นนะครับ ของ ครูเนียมของอาจารย์ประดิษฐ์นะครับเจ็ดสิบห้าชั่วโมง
เจ็ดสิบห้าชั่วโมง
ครับจะรวมรวมอยู่กับประตูหน้าต่างด้วย
ก็ ก็คือถ้าสนใจ ประชาชนไปสามารถเข้าไปเรียนได้นะครับเจ็ดสิบห้าชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณพิชิตครับ ครับที่ นำเด็กๆมาช่วยบริการซ่อมมุ้งลวดนะครับไปครับเดี๋ยวขอเชิญคุณพิชิตครับไปดูต่อครับอีกหนึ่งบูธนะครับที่เรามาบริการประชาชนวันนี้นะครับ ก็คือในส่วนของการบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ปรีชาพรอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาให้บริการอะไรประชาชนบ้างครับ
ก็บริการตรวจวัดปัญหาสายตาแล้วก็แจกแว่นฟรีครับ
แจกแว่นฟรี
ครับ
นะครับยาวสั้น
ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเน้นสายตายาวเพื่ออ่านหนังสือ
อ๋อแว่นแว่นอ่านหนังสือ
ครับ
นะครับคุณครูครับปัจจุบันเนี่ย คนที่สนใจสามารถติดต่อเข้าไปเรียนได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ทางเอ่อจะติดต่อผมโดยตรงหรือจะเข้าไปทางวิทยาลัยสามัญช่างพระนครก็ได้
หลักสูตรเป็นเจ็ดสิบห้าชั่วโมง
ใช่ครับ
คือเรียนจบสามารถประกอบอาชีพได้เลย
ใช่ครับ
นะครับใครสนใจนะครับติดต่อคุณครูปรีชาพรได้หรือเข้าไปที่วิทยาลัยสมรรถพระนครได้นะครับขอบคุณมากครับครู
ครับสวัสดีครับ
ครับ มาครับอีกหนึ่งบูธนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครูปรีชาครับผมวันนี้มาบริการประชาชนอะไรบ้างครับ
อ๋อเข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ ที่เห็นนะครับก็จะเป็น ทีวี
ทีวี
ทีวีไอ
วิทยุวิทยุ
ทีวี แอล ซี ดี
อ่า
ทีวีคอมพิว
ครับ
แล้วก็มีจะมีคอมพิวเตอร์แถมมาครับวันนี้
รุ่นใหม่รุ่นเก่าซ่อมได้หมด
ได้หมดครับ
ได้หมดนะครับก็ยังไงวันนี้นะครับขอบคุณคุณปรีชานะครับที่มาช่วยนะครับให้บริการประชาชนในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าครับ อีกหนึ่งบูธกิจกรรมวันนี้นะครับ
เพลงราชพร
ผมอยู่กับบูธที่นะครับสอนทำกาแฟนะวันนี้นะครับ
นะครับ ชะตาชีวิต
ผมอยู่กับครูรมิดานะครับครูสวัสดีครับ
นะครับแล้วก็ บทเพลง
สวัสดีค่ะ
ใกล้ทุ่ง
วันนี้คุณครูมาทำอะไรที่โรงเรียนวัดรวกครับ
นะครับ วันนี้ก็
วันนี้ครูมาสอนวิชากาแฟสดนะคะ
เป็นวันแรกนะครับ
แล้วก็มาสอนทำมอคเฟิลด้วยค่ะ
ก็บทเพลงราชพร
ทำกาแฟด้วยเสียตังค์ไหมครู
ก็
ไม่เสียฟรี
น่าจะเข้ากับ
ฟรี
ฟรี
บรรยากาศ
สอนเสร็จแล้วทำได้กาแฟฟรีกลับบ้าน
นะครับ แล้วก็
ถูกต้อง
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตามด้วย
นะครับวันนี้คุณครูรมิดานะครับก็อยากจะให้คุณครูฝากผลงานด้วยได้ข่าวว่ามีช่อง
เพลงสากล นะครับ ทั้งเพลงช้า
YouTube ของตัวเอง
นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะครูมีช่อง YouTube ของตัวเองถ้าใครสนใจนะคะ
เพลงเร็ว ครับ
อยากดูอ่าอยากมีความรู้ทางด้านการทำอาหารนะคะ หรือไม่การชงกาแฟชงน้ำสมุนไพรต่างๆหรือว่าการเอ่อพาไปรีวิวอาหารต่างๆ
ครับช่วงนี้ก็ฟังเพลง ไทยลูกสวยงามครับ
ที่น่าสนใจก็ติดตามในช่อง YouTube ของครูได้นะคะ ชื่อว่าครูเบาคิทเช่น
อืม
นะคะก็จะได้สาระความรู้และความบันเทิงด้วย
ครับผม ครับอีกช่องหนึ่งก็คือเข้าไปที่ เพจ เฟซบุ๊ก ของวิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร
ใช่ค่ะ
จะมีรายการย้อนหลังรายการครูเบาเข้าครัว
ใช่ค่ะ
ถ่ายคู่กับศรีมาลามีกี่ อี พี ครู
มีหก อี พี ค่ะ
มีหก อี พี นะครับใครอยากเข้าไปดูสาระบวกความสนุกสนานเข้าไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะขอขอบคุณครูรมิดามากครับ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปบูธต่อไปกันนะครับเย้ ครับอีกบูธหนึ่งนะครับก็คือบูธของแผนกวิชาผ้าและเครื่องแต่งกายครับวันนี้ผมอยู่กับคุณครูวัชรีคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับวันนี้คุณครูมาสอนอะไรกับชาวชุมชนวัดลวกครับ
สอนผ้า ปิดจมูก ถ้าเป็นภาษาไทยผ้าปิดจมูก ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
อ๋อ
ค่ะ
ง่ายๆภาษาภาษาภาษาคือแมส
ใช่ถ้าภาษาภาษาอังกฤษก็เรียกว่าแมส
ใช่ครับแมส แล้ววันนี้เนี่ย การทำผ้าเนี่ยถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องขนจักรมาไหมครับ
ไม่ต้องค่ะ
ก็คือวันนี้สอนให้เย็บมือ
สอนมีเย็บมือด้วยเย็บจักรด้วย
ยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก ถ้าหมดวันนี้แล้วคนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูหรือไปเรียนได้ที่ไหนอีกไหม
ที่วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร เราจะมีการเรียนการสอนนะคะ สอดแทรกการสอนทำผ้าแมสเนี่ย เข้าไปในรายวิชาที่เราเรียนด้วย
ได้ข่าวว่าตอนช่วงต้นโควิดที่ผ่านมาวิทยาลัยเราเป็นต้นแบบในการทำหน้ากากอนามัยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ส่งให้อาชีวะทั่วประเทศตามแจกจ่ายประชาชน
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเริ่มต้นจากวิทยาลัยเราแล้วก็จบที่วิทยาลัยเราครับสุดยอดนะครับใครที่สนใจครับนอกเหนือจากวันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปเรียนได้ที่วิทยาลัยวันหลังๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครูวัชรีนะครับที่นำความรู้ดีๆมามอบให้กับชุมชนชาววัดลวกนะครับขอบคุณครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับอีกหนึ่งแรงงานนะครับที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีเขาพวกนี้งานวันนี้ก็จะไม่ราบรื่นนะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องๆนักเรียนนะครับที่มาช่วยงานวันนี้นะครับให้แนะนำตัวกับลูกชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องใหม่ค่ะ
นี่ชื่ออะไรลูก
ครับชื่อปั๊มครับ
ชื่อปั๊มชื่ออะไรลูก
ชื่อบ้าจ่างครับ
อันนี้อยู่แผนกอะไรกัน
ช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ
ช่าง ไฟฟ้า วันนี้มาทำอะไรบ้าง
มาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะมีพัดลมเตารีด
ซ่อมไฟฟ้า อืม
ที่หนีบผมหม้อหุงข้าวค่ะประมาณนี้ใช่
หม้อหุงข้าว ปกติเนี่ย ได้ออกกิจกรรมอย่างนี้บ่อยไหม
ก็ ออกบ่อยอยู่ครับ
ออกบ่อย
ใช่ตามตามวันสำคัญเนี่ยค่ะวันพ่อ เอ่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วก็วันแม
อืม่
แล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระราชินีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
อีกหนึ่งคำถามนะครับกิจกรรมนี้ให้ประโยชน์อะไรกับนักเรียนปวชบ้างครับ เอาเริ่มจากเราก่อน
ครับ ก็ได้ซ่อมของที่มันเสียจริงๆครับ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์
อืม
ต่างๆครับ
อืมในการ
แล้ว มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องใช้ภายในบ้านครับ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นครับ
อ่าอ่ะน้องใหม่
ของหนูก็ได้แบบประสบการณ์จริง ประสบการณ์ตรงแบบเสียจริง
อืม
แล้วก็ตัวไหนไม่รู้ก็จะมีอาจารย์คอยเป็นคนปรึกษาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเราได้อะไรบ้าง
ได้ซ่อมของจริงๆครับอาจารย์ ได้รู้อาการว่ามันเสียยังไง วิเคราะห์ครับอาจารย์
อืม อ่าสุดยอดนะครับน้องๆพวกนี้นะครับเป็นกลุ่มนักเรียนชั้นปวชสามนะครับแผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับที่มาร่วมขับเคลื่อนให้เกิดโครงการนี้นะครับก็ถ้าไม่รู้เขาโครงการนี้ก็ไม่ขับเคลื่อนไม่ได้นะครับขอบคุณมากเออช่วยต้องในโลกเออ ได้มาใจหนุ่มกลุ่มครับกำลังนั่งพักทานข้าวกันอยู่เลยมาขอสัมภาษณ์นะครับอ่ะชื่ออะไรลูก
ชื่อปอนครับ
ชื่อปอน ชื่ออะไรลูก
ชื่อเกตครับ
สองสองคนอยู่แผนกอะไรครับ
ช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงานวันนี้มาทำอะไรบ้าง
มาทำมุ้งลวด
ฮะ
ทำมุ้งลวด
ทำมุ้งลวด
เปลี่ยนมุ้งลวด
นะครับทำมุ้งลวดได้ออกกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆไหม
ครั้งแรกครับ
อันนี้ครั้งแรกนะบ่อยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันหลังจากอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ได้อะไรกลับไปบ้างหลังจากออกจากกิจกรรมนี้
เยอะครับ
เช่น
ไม่เคยทำครับ
อืม
ครั้งแรกก็ไม่เป็น
ครั้งแรกก็เป็นแล้วตอนนี้เป็นยัง
เป็นแล้ว
อ่าตอนนี้เป็นยัง เราได้อะไรบ้าง
เป็นแล้ว ได้วิธีการทำ ทำเป็นครับ
ทำเป็น
ครับ
นะครับยากไหม
ไม่ค่อยยากครับ
ไม่ค่อยยากประชาชนทั่วไปทำได้ไหมครับ
ทำได้
ทำได้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับแผนกอะไรลูก
ช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงานนะครับที่นะครับมานะครับเป็นมดตะนอยนะครับช่วยขับเคลื่อนโครงการดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณครับอย่ายกนิ้วเลยลูก เออครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับประชาชนที่มาใช้บริการในวันนี้ครับสวัสดีครับป้าครับป้าชื่ออะไรครับ อ่าวันนี้มาใช้บริการอะไรเอ่ย วัดสายตา การให้บริการเป็นไงบ้างครับ โอเคดีเลยไม่ทราบว่าได้ตามมาจากไหนเนี่ย อ๋อ นะครับก็วันนี้ มาได้แว่นตาไหม นะครับ ก็วันนี้มาได้แว่นตาเป็นหนึ่งอันนะครับ ยังไงก็ฝากเชิญชวนนะครับใครที่ไม่มาก็อีกนะครับ นะครับเดี๋ยววันนี้ผมอยู่กับอีกคนนึงนะครับ ที่มาใช้บริการในวันนี้สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาใช้บริการอะไรเอ่ย ตัดปลายผมนะครับ ได้ทราบข่าวประชาสัมพันธ์จากที่ไหนครับผม
ได้ทราบข่าวจาก แถวนี้ค่ะ
แถวนี้นะครับ การให้บริการของวิทยาลัยสารพัดช่าง Phranakorn Online นี้เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ดีเลย
ค่ะ
นะครับ สนใจถ้าจะเข้าไปเรียนก็เข้าไปติดต่อได้ที่วิทยาลัยต่อเลยนะครับ แล้วก็ฝากเชิญชวนนักเรียนด้วยนะครับขอบคุณครับ
เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการจิตอาสา ใช้เวลาว่าง
ในสาขาวิชาที่เขาเรียนมาด้วย อันนี้เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ
เฉพาะอันนี้อ๋อครับ